ของพี่ก็แบบก็โอ้
สวัสดีค่ะทุกคน
รู้แล้ว
สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้เรามีอะไรใหม่ ๆ มาให้ทุกคนได้ชมไปด้วยกันนะคะหนูนารู้สึกว่ามันมีความ น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับที่ สถานที่ที่เรามาทำงานกันในวันนี้ ก็จะเป็น วิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาโชว์ฝีมือนะคะ โชว์ skill ที่เราได้คืนครูพละไปหมดแล้วเมื่อหลายปีก่อน <laughs> ทุกคน
เมื่อปีที่แล้ว
พอดีว่าวันนี้นะคะ มาเยี่ยมชมโครงการนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรานาอยู่เป็นในส่วนของ บริเวณห้อง game room แล้วกันเนาะเขาเรียกว่า game room ตรงนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะปิงปองนะคะ มีโต๊ะพูลแล้วก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำเมื่อสักครู่นี้หนูนาก็เดินรอบโครงการไปแล้วเพื่อให้เห็นว่าที่นี่เขามีอะไรให้ใช้บ้างสำหรับ Facility ที่ลูกบ้านนะคะ ที่ลูกค้าที่ซื้อโครงการที่นี่ไปแล้วจะได้รับนะทุกคน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็ถือโอกาสเนี้ยมาฝึกฝีมือ เดี๋ยวเราจะมาลองประชันฝีมือนะคะหนูนากับพี่ลินก็จะ ได้ตีปิงปองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แบบนี้นะทุกคน เนี่ยถือโอกาส เปิดซิงโต๊ะปิงปองให้เขาเลย มาพี่ลินพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
มา เดี๋ยวให้พี่ลิน มานะมาดูนะคะว่าพวกเรา ใครจะเชียร์ทีมไหนนะ สามารถคอมเมนต์ส่งกำลังใจได้นะคะ
ก่
ขำๆใครแพ้เลี้ยงส้มตำดีไหม
อนที่ พี่บีแพ้สภาพ
เฮ้ยมันหมุนแล้วป่ะนะพี่
พอดีได้กดโดนไอ้เปิดไม่ได้เปิดเนี่ยไม่ได้เปิด
ไม่เปิดใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เปิด
มานี่เดี๋ยวเราต้องตั้งไกลๆนะจะได้เห็นแบบ
โอเค
ประมาณนี้
พี่ลินก็ห่วงแบตเตอรี่หมดก็เลยต้องขอตั้งก่อน
เดี๋ยวมาตีปิงปองกันนะทุกคน เข้ามาให้กำลังใจพวกเรากันได้เลยนะคะไปค่ะ มาค่ะพี่เลนไหนคะไม้ค่ะประจำพื้นที่ค่ะ อันนี้เป็น first tournament ของพวกเรานะคะ สำหรับปีนี้ มาค่ะทุกคน
อันนี้ไว้ก่อน
อันนี้ไปก่อนเหรอ
อันนี้
เดี๋ยวได้ไม่ต้องเก็บโทรศัพท์
เก็บที่ก่อนเก็บ
อ่ะ เริ่มนะ ร็อก
3 2 1
ว้าวทุกคน สนุกสนานเอามาเลยเสิร์ฟ
อ่ะเปิดค่ะ
ที่เก็บมันไว้
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเบาๆค่ะเบาๆมีแบบใหม่นะคะ
โอเคนี่แบบ โอ้โหมีดอกนะคะทุกคนฝีมือไม่ธรรมดานะคะทุกคน โอ้โหพี่ลินร้ายมากเลย
มี มีเลี้ยงลูกมีเลี้ยงลูก
เอามาสิมาสิ
มีเลี้ยงลูกค่ะ ใช่
เอามาเอาอีกไหม
มีเลี้ยงลูกเอาอีกเซ็ต
เอานี่อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ไป ไปแล้วค่ะไปแล้ว
เอามาหนึ่งลูกหนึ่งลูก เอาเนี่ยเฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เออ มาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวติดของพี่ลินก่อน
เอาปิดแล้ว
เพราะว่าของพี่ลินเอาเข้าอ่ะ
เอามาค่ะทุกคนนี่นะคะเป็น facility ดีๆนะคะกิจกรรมดีๆสำหรับลูกบ้านที่มาอยู่ที่โครงการนี้
ใช่ ค่ะ ใช่ไหมนี่คือเป็น
ก็จะได้เล่นแบบนี้เลย
ห้อง sport room นะคะทุกคน facility ดีมากๆไม่แล้วเราจะไป
อันนี้ มันได้สี่ไหม เป็นนี้ใช่ไหม
ใช่ ใหญ่
อีกลูกนึงไม่รู้
ใช่ ที่ฝั่งนี้ค่ะโอเค
ทุกคนเห็นไหมคะ
ได้ค่ะ
เลิศมากเลย อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะสำหรับ facility ที่เขามีให้นะคะ ยังไม่ถึง 1% เลย พี่ลิน อันนี้อะไรคะ
อันนี้ฝั่งโน้นนะคะ
นี่ทุกคนมาดูนะคะโต๊ะพู อันนี้ก็คือ โต๊ะพู <laughs> เขายังจัดไม่เสร็จเลยอ่ะก็มา ป่วนเขาไว้เนี่ยเราเนี่ยทุกคนค่ะ เราสามารถที่จะมาใช้โต๊ะพูแบบนี้ได้นะคะมาค่ะเดี๋ยวหนูนากับพี่ลินจะ ทำการโชว์ฝีมืออีกแล้วทุกคน
โชว์ฝีมืออีกแล้ว
เอาเขามีเขาแบบว่าเราถือโอกาสไงมาเทสให้เขาก่อนเลย
เออเทส
เอาพี่ลินทำอะไรไม้มี
ไม่มีอันเดียวเหรอ
ไม่รู้ของมัน
อ๋อนี่ไงไม่มีข้างใน
อ๋อ ไปค่ะเดี๋ยวพี่ลินไปตั้ง
เดี๋ยว
อันนี้เป็น
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ก็ยืดมาที่แขน ง่ายๆที่เดียว ที่จะตี ใครจะตีก่อน
อุ้ยยังไม่ได้กดรบกวนกดตรงนั้นให้พี่หน่อย
กดอยู่ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้กดอยู่ โอเค
โอเคเนี่ย มาพี่ลินนั่งพี่ลินไปก่อน
เดี๋ยวค่ะตั้งรูปก่อน
ค่ะทุกคนลุ้นกันนะคะลุ้นไปด้วยกันใครจะเชียร์ทีมไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
นี่มีตั้งรูปด้วยนะคะ
ว้า
มาค่ะ
วเอาสนุกสนานเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหมา
เอาค่ะ
มานะคะ
อันนี้เป็น งานสนาม ว้าวทุกคน
โอ้ลงมาแล้วค่ะ
พี่ลินเอาอะไรลง
อุ้ย
สองสีลงเหรอ
สองสีลงค่ะ
ทุกคนอันนี้เขาเล่นยังไงอ่ะพี่ลิน
เกือบ อันนี้แล้วแต่เกมนะว่าใครเขาจะ หนึ่งช็อตสองช็อตแต่ส่วนใหญ่พี่ลินเรียกหนึ่งช็อต
เหรอโอเค
เวลาใครลูกขาวลูกหรือเรายิงพลาดอะไรเงี้ยก็จะยิงแค่ช็อตเดียว
ไปค่ะเดี๋ยวเรา
อันนี้ซ้ายนะคะ สีชมพูจะลงข้างๆจะลงไหม
ลองดู
ไม่ลงค่ะ
แล้วหนูนา
ดูนาเป็นสีค่ะ
เฮ้ยพี่ลินมันหมุนตามเหรอ เพราะหนูนาเป็นลูกเต็มใช่ไหม
ฮะ ใช่ค่ะ
โอ้ยพระเจ้าช่วยช่วยจริงทุกคนค่ะเอาใจช่วยคุณหนูนาด้วยนะคะหนูนาจะ
ไม่ได้เปิดนี่นา
ไม่รู้อะ
ทำไมน้องหมุนตามเปิดเหรอ
ไม่มากเลย เอาไป เอาลูกส้มเหรอ มันต้องไปทางไหนจะใกล้สุดเหรอ
อันไหนที่จะลงหนูนาตีไปเลย
โอ้ยไม่รู้มัน25นี่มันก็สองลูกเนี่ยมันก็ไปชนมันอีกเนี่ย นี่หนูนาก็ไม่รู้แหละ
เลข5ลงมุมโน้นได้เลย
เออ
หรือจะเอาข้างๆได้เหมือนกันโอ้
ลองดูนะ เฮ้ย
อุ้ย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 
เอ้ย
อุ้ยลงครับลงครับขอบอกผู้ชมลง
เฮ้ย เฮ้ ย อ้า
ไม่ลง ไม่ลงจ้า
เอ้ ย
เดี๋ยวพี่ลินจะเอาเบอร์ 9ค่ะทุกคนเอาเบอร์9
เอามีลุ้นมีลุ้น เบอร์9เหรอ
โอ้ยไม่ลงเหมือนกันโอ้ยมันชนขอบ
ลงเปล่า
มาดูหน้า โอ้ เอาสีเขียวเลย สนุกเป็นใหญ่ค่ะสองคน สนุกที่สองคน
ไม่ได้นะชน มาตอนนี้เราก็มาซ้อม
อันนี้ถึงคิวหนูนาค่ะ
เห็นไหมคะ ทำอะไร ไม่รู้จะยิงโดนไหมนะ มันก็ฝึกอยู่นะคะลองเนาะ
ลอง
ห้ามหัวเราะนะทุกคน อันนี้มือไม่ใช่มืออาชีพเอาแดงลงแดงมาได้ไป
ยังยังค่ะยัง โอ้
โอ้ยค่ะ
ตันหมดเลยค่ะเดี๋ยวจะชนลูกโน้นลงแล้วเนี่ย โอ้ไม่ลงอีกแล้วอุ้ยชนหมดแล้วลงแล้วจุ้ยคิกเอาค่ะ
ทุกคน อันนี้จะตกตอนไหนไม่รู้
เรามีที่เล่น
ชมไม่ได้นะ
ลบละ ต้องใส่ส้นสูงนะที่จะตีได้พอดีเตี้ย
ที่แล้วอย่างนี้หนูจะตีลูกไหนล่ะ มันดูแล้วมัน
ดูแล้ว แล้วแต่อาจจะสอยพวกนี้ให้ตีแตกหรือว่าจะ
ไม่ดูไม่ลง
ค่อยๆเลี้ยงเอาแต่ถ้าเกิดหนูนาแม่นตีตัวนี้กระเด็นมาตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะลง
เอา
ดูนี้เอาให้ตรงกลาง
โอเค ลอง
ลงให้ตรงกลางนะคะ
โอเคนะคะทุกคนนะคะมาดูกันเลยค่ะว่าเราจะยิงโดนหรือเปล่านะคะ
โอ้
เอา
เกือบครับเกือบครับ
ลูกที่เล็งไว้ไม่ลง โอ้ทุกคน มันเป็นอะไรที่สนุกมากเลยสำหรับการทำงานในวันนี้
บางทีมันก็ได้ใช้สมาธิเนาะ
วันนี้เรายังอยู่กันที่เพจอสังหานะคะ ไม่ใช่แบบสปอร์ตนะ
สป อร์ดค่ะอุ้ยหนูนะสีส้มเลย
ค่ะเราต้องรีบจบเกมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเราต้องรีบจบเกมของเราแล้ว
เราต้องพยายามไม่รู้จะจบไหม ไม่จบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
นี่เขามีความถุงมือให้ด้วยนะ โอ้
เอ้าผิดลูก
ลูกขาว
จบแล้วจบเกมแล้ว
จบเกมแล้ว
หนูอะจบแล้ว
ยัง อุ้ยลูกขาวอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเรา มันจะต้อง มีหลายโซนที่ต้องไปดูพี่ดิน
ใช่ขออีกหนึ่งลูก
ได้เดี๋ยวให้พี่ดินยังไงก็ต่อเห็นไหมคะว่าเขามีกิจกรรมให้ เล่นเยอะเลยสำหรับการที่นี่นะคะก็จะเป็น
ลูก ลูกเป็นอะไรเหนียวมากเลยมันไม่ยอมลงอ่ะ
อันนี้ก็
อีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูก
สนุกสนุก เห็นไหมทุกคนถ้าใครที่อยากได้คอนโดที่มี
พี่ขอหนึ่งลูกค่ะ
facility แบบครบครันแบบนี้นะเราสามารถที่จะอยู่ในโครงการของเราได้เลยนะคะไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะมีทั้งฟิตเนส co-working space ล็อบบี้
ใช่ ดูนะคะ
เดินหากันไม่เจอเลยอ่ะพี่ลินมีเยอะมากๆ
ใช่ค่ะ มี sport room นะคะ
นี่นะคะ
มี working space แล้วก็
ไปเดี๋ยวเราจะ
มีห้องพิเศษอีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะหนูนา มีห้อง theater ด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เราเก็บให้เขาก่อน
โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บก่อนนะคะ
จะได้ไปดูต่อเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกับเรา นี่เก็บ พี่ลินเอาลูกขึ้นมาใช่ไหม
เพราะว่าเราตีให้คนละ หนึ่งลูก
เพราะว่าเมื่อกี้มีห้องที่ ว้าวมาก
ใช่ไหม
อีกหนึ่งลูกไปไหน ดูตรงไหน
ลง มันลงอยู่
มาค่ะทุกคนเรายังอยู่กันนะคะที่ โครงการคอนโดมิเนียมสุดหรูนะคะเป็น Luxury Slow Life Condominium ที่อยู่ติดชายหาดพี่ลินอันนี้คือ
ค่ะใช่ค่ะ
คอนเซปต์ของเขาเลยแล้วก็เป็นที่
ใช่
แรกนะคะที่เอาคอนโดมิเนียมเนี่ย มาอยู่หน้าหาดเลยแต่ตรงนี้จะเป็นชายหาด บริเวณนาจอมเทียนบ้านอำเภอนั่นเอง
นาจอมเทียนบ้านอำเภอ
พร้อมหรือยังคะทุกคน
พร้อมค่ะ
เราจะไปดูห้อง theater กัน
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะอย่างที่หนูนาบอก ทาดา
เมื่อกี้ไปดูแล้วเมื่อกี้ก็ดูแล้ว
ทุกคนคะ ซื้อคอนโดที่นี่เราสามารถจะใช้บริการห้อง theater ส่วนตัวแบบนี้ได้
อืม
ห้องนี้ทำอะไรได้บ้างคะพี่ลิน
โอ้พี่ลิน เนี่ยห้องเนี้ยเป็นห้อง theater mini theater เราสามารถที่จะจองกับ concierge ได้ก่อนที่เราจะใช้ห้องนะคะทุกคนดูสิคะ กับเพื่อนกับ family อย่างใหญ่โตกี่ที่นั่งนะหนูนาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดใช่ไหมพี่
เจ็ดที่นั่ง
หนึ่งสองสามข้างบนสามข้างล่างสี่ก็คือ
ใช่เจ็ดที่นั่ง
ถ้าใครที่อยากจะมีกิจกรรม
ใช่
กับครอบครัวเพื่อนฝูงก็สามารถที่มาจองห้องนี้ได้นะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะยกเว้น
ใช่ค่ะอืม ใช่
เสียแต่ว่าเราอาจจะอยากใช้เป็นส่วนตัวไม่ได้จอยกับคนอื่นท่านอื่นอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีค่าบริการเพิ่มเติมแต่ก็ไม่เยอะ
อืม ใช่ ใช่
แต่ถ้าแบบปกติแบบจองแบบเป็นรอบที่แบบจอยได้แชร์ได้อย่างนี้นะคะ ก็แค่ที่นั่งแบบหรูๆ VIP แบบนี้เลยนะคะ หนูนาลองนั่งแล้วเมื่อสักครู่ เขาใช้ เบาะนิ่มมากๆนะคะ หนังแบบเกรดพรีเมียมนั่งแล้วแบบดูดวิญญาณจริงๆ
อุ้ย จริง feel เลย
ดูหนังนี่ไม่แน่ใจว่าจะดูจบหรือเปล่าอาจจะโดนดูดวิญญาณหลับไปก่อน
ใช่ แล้วมีนี่ด้วยใช่ไหมคะ
ที่ให้วางป๊อปคอร์น น้ำขนม
ใช่ มีครบเลยอันในล็อกเนี้ยสามารถที่จะวางกระเป๋าได้เลย
อ่ะไป
เราจะไปไหนต่อ
นี่ค่ะออกไปอีก
คือผู้ชม
คุณผู้ชม
คือมันใหญ่มาก จนกระทั่งเราลืมไปเลยว่าตรงไหนไป connect อันนี้เราอยู่ตึก B ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อันเนี้ยเราจะเดินเข้าไปในถ้ำ
เดี๋ยวมันยังไม่ทำอันนี้เป็น hidden
อ๋อ
เป็นเขาเรียกว่า hidden
Hidden room
lounge hidden
Hidden lounge Hidden lounge
hidden lounge ก็คือ ในตรงห้องเนี้ย hidden lounge ก็คือ ในตรงห้องเนี้ย ใช่แล้วมาค่ะเดี๋ยวหนูนาพาไปดูฝั่งนี้นะคะ
หนูมาพาทัวร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะมากับหนูนาก็คือแบบต้องทัวร์แบบนี้แหละค่ะทุกคนจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน
<laughs> หนูมาพาทัวร์ค่ะแบบนี้
ต้องออกมามุมนี้ค่ะพี่ลินมันถึงจะแบบสวยแล้วก็ว้าวมากๆทาดา
ว้าวว้า วเดี๋ยวกลับกล้องก่อนของพี่ลินก็
เห็นไหม ด้านหลังเรานะคะทุกคนเห็นไหมว่ามันมีความสวยงาม มากๆเลยหนูนามีความรู้สึกว่าเป็น
ว้า ว
feel รีสอร์ทนะคะ feel โรงแรม
ใช่
เหมือนไหม
เหมือนมากเลยหนูนา แล้วทางนั้นน่ะ ดูสิ
ใช
เขาไปไห่น
พี่ลินอยากดูตรงไหนคะ
โหเราสามารถขึ้นชั้นบนได้ใช่ไหม
ได้
โอเคพี่ลินอยากเห็นข้างบนเพราะว่าเราจะได้มองเห็นสระว่ายน้ำไปในตัว
อ่ะ ไปดูด้านบน อันนี้เราพาทุกคนมาดูกันแบบ inside นะคะหน้างาน real time ว่าความคืบหน้าของโครงการก็คือไปถึงไหนแล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ
พี่ลินจะจองมุมนี้เลยเนี่ย
ว่าจริงๆเรานั่งแถวนี้ก็ได้
ใช่
เริ่มเหนื่อยแล้วไม่ใช่อะไร
ใช่ อันนั้นจะเป็นโซนของตึก A นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ตึก B ที่จะเดิน
ประมาณนี้ สวยไหม
สวยมาก
ว้าวไหมคะพี่ลิน
ตรงนั้นทุกคนมองเห็นไหมอันนั้นเป็นทะเลนะคะ เนี่ยเราอยู่ชั้นสองเรายังเห็นทะเลเลย อันนั้นเป็นสะพานข้าม
อันนี้
เป็นสะพานเชื่อม ตึก A แล้วก็มาตึก B แล้วก็ระหว่างตึก B ไปที่ตึก C นะคะทุกคน
อ่ะ อันเนี้ยเห็นชัดแล้ว พี่ลินสิ่งที่หนูนาชอบของ
ว้าว
ส่วนกลางตรงนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
คืออะไรคะ
หนูนาชอบในส่วนของรูปทรง
ใช่
เขาทำออกมาคือเป็น free form ก็คือมันจะเป็น ฟอร์มที่แบบไม่มีตายตัวเห็นไหมคะมันก็จะไหลเป็นเหมือนคลื่นเป็นเหมือนสายน้ำ
เนาะ เนาะ ใช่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 
แล้วก็จะรับกับต้นไม้ และอีกอย่างหนึ่งพี่ลิน
นะ
ปกติพี่ลินจะเห็นกระเบื้องสระว่ายน้ำเป็นสีอะไรบ้างคะที่ไปดูมา
ส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้า
ใช่ไหมสีฟ้าสีขาวสีเทา
ใช่ สีขาวสีเทาถูก
อันเนี้ยเป็นสี basic มากๆเลยแต่ดูสิคะที่นี่เขาใช้สีอะไรคะพี่
ใช่ สีเขียวเหมือนที่เขาบอกว่า
ว้าว
Estuaria ใช่ไหม
ใช่
ตัวความหมายของเขาตายตัวเลยตรงตัวเลย
อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว ก็คือเขียวมรกตได้
ให้ feel เหมือนอยู่กับธรรมชาติจริงๆอ่ะ
เนี่ยแต่พอลงน้ำไปใช่ไหมมันก็จะเขียวแบบรับกันเลยอะ
ใช่ เหมือนเราอยู่สระมรกตใช่ปะ
ใช่แล้วค่ะ เวลาเราแช่มันก็จะฟินๆใช่ไหมแบบ
ใช่ ดูสิคะเวลาเราแช่เนี่ยถ้าเกิดเขาเติมน้ำเรียบร้อยนี่น่าจะ feel แบบอุ๊ยฉันอยู่สระมรกตอ่ะ ดูนะคะ ส่งของไปธรรมชาติมาก
อันนี้ตึกอะไรคะพี่
B ตอนนี้ตึก B อันนั้น A ค่ะ
เดี๋ยวพี่ลินชี้ให้กล้องดูหน่อยได้ไหมคะข้างหน้านั่นอะไรคะ
ข้างหน้าทางนี้ตึก A นะคะ
เป็นตึก A นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสกายวอล์กใช่ไหมคะ
นี่
ที่สามารถเชื่อม
ใช่ค่ะสกายวอล์กอันนี้เชื่อมไปที่ตึก
ว้าว
C D นะคะ
อันนี้ C ไหม
C ตึก C
อันนี้ C
C นี่จะเป็น parking ใช่ไหมคะ
แล้วก็นะคะ
smart parking ที่เขาบอกแล้วก็ตึกเนี้ย เป็นตึก B ที่เราพา พี่ๆเพื่อนๆไปดูว่ามีห้อง sport room มีห้อง mini theater นะคะแล้วก็มี
คอนโดไหนคะ
คะ
ที่นี่คือที่ไหนคะพี่ลิน
พาโนราเอสโตเรีย
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตรงที่บ้านอำเภอค่ะทุกคนอยู่ตรงหาดนาจอมเทียนเนาะตรงนี้เขาเรียกนาจอมเทียนเนาะ
ใช่ บ้านอำเภอนาจอมเทียนก็ยังอยู่แบบ
บ้านอำเภอนาจอมเทียน
โซนนี้อยู่นะคะ ก็ไม่ไกลจากพัทยา ไม่ไกลจากจอมเทียนขับรถมาเมื่อกี้
แค่
15 นาที
10 นาทีแล้วข้อสำคัญตรงนี้เราออกไปตรงหน้า
ค่ะ
สาย7นะทางด่วนหมายเลข7ที่จะไปที่สนามบินอุตภเปา ที่สนามบินสุวรรณภูมิ โอ้ย
เนี่ยสวยมากเลย
ใกล้เคียงโอ้ยไม่เชื่อ
อันนี้ก็คือพามาดูส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขามี facility อุ๊ยอันนี้นั่งได้ไหม ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เชียง
แล้วก็วันนี้อาจจะไปดูไม่ได้ครบนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือยังไม่เรียบร้อยแล้วก็ต้องให้น้อง
ใช่
เขาพาไปใช่ไหมคะพี่ลิน
ใช่ วันนี้เราจะได้ขึ้นทางโน้นไหม
ไม่ไปไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ไปใช่ไหมคะวันหลังค่อยมาเนาะ
ใช่แล้วเพราะว่าน้ำยังไม่มี
ใช่นะอ๋อน้ำยังไม่มี
ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆพี่ลินเพราะว่า
อืม
เราอยากให้ลูกค้านะคะได้เห็นว่าความคืบหน้าของเขาเป็นยังไงเผื่อใครที่เล็งไว้นะคะคอนโดติดชายหาดนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้นี่ค่ะทุกคน ให้ดูนะคะว่าติดทะเลจริงๆที่มองเห็น อันนั้นเป็นตึกอะไรคะพี่ลินข้างหน้าเรา
อันนั้นนะโอ้
ตึกอะไรคะ ตึกดี
จุดดีค่ะ
อันนี้จะเป็นตึกดีนะทุกคนเนี่ยที่ยื่นออกไป อันนี้ก็ยังเป็นส่วนของคอนโดเหมือนกันนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็น
ได้ค่ะ
A B C D เห็นไหมคะ ทะเลอยู่ข้างหน้าเรา อยู่แค่เอื้อมทุกคนเดินลงไปได้เลย
ใช่ ตึกดีตึกดีเราสามารถคือเดินไม่กี่ก้าวลงทะเลได้ เลยใช่ไหมคะหนูนา
ใช่ใช่
แล้วก็ก่อนที่จะลงทะเลเนี่ยเขายังมีสระว่ายน้ำ ที่อยู่ตรงด้านหน้าเลยแล้วมีร้านอาหารด้วยสามารถสั่งแล้วนั่งดื่มนั่งชิลอยู่ตรงริมสระได้เลยแล้วก็ติดกันริมทะเลเดินไม่ถึง19นะคะ
ใช่แล้วที่เป็นไฮไลท์ ว้าวทุกคนเห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นวิวยามเย็นนะคะตอนนี้ก็
ใช่
16:24 น.นะคะพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วที่เราเห็นฝั่งทะเลก็คือจะเป็นวิวฝั่งพระอาทิตย์ตกซึ่งยามเย็นเนี่ยถ้าเราไปอยู่บน rooftop นะคะตึกด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวหนูนาจะมาไลฟ์อีกทีนึงตึกนั้นก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำอยู่ชั้นบนสุดด้านดาดฟ้าคือ ใหญ่มากๆแล้วก็สวยมากเราจะเห็นวิวทะเลกันแบบเต็มๆตาเลยนะคะจากตรงนั้น ว้าว อันนี้ก็เป็น short live นะคะที่ พามาดูส่วนกลางของโครงการนะคะ ถ้าใครที่อยากจะให้หนูนาพามาดูเป็นการส่วนตัวนะคะหรือว่าอยากจะมาดูห้องจริงมาเลือกตำแหน่งห้องจริงนะคะว่าห้องไหนวิวสวยนะคะ เหมาะกับเรานะคะก็สามารถที่จะทักเข้ามาส่วนตัวมาพูดคุยกันได้นะคะอันนี้ก็ขอจบไลฟ์ตรงมุมนี้แล้วกันนะคะเป็นมุมแบบสวยๆของตัวตึกด้านหลังนะคะเห็นไหมเราก็จะ สามารถเห็นได้ว่าตัวตึกเนี่ยเขามีความ เชื่อมต่อมีการ connect กันพี่ลินเข้าไหม
อืม
หนูจะจบไลฟ์แล้ว
อืม จะจบแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะวันนี้แบบโอ้โหเดินกันแบบมาราธอนมากๆพี่ลินต้องยืนตรงไหนได้
<coughs> ต่ำมากๆค่ะ ได้ ยืนได้
นี่นะคะ อีกเช่นเคยนะคะถ้าใครอยากจะมาชมห้องสวยๆกับพวกเราก็สามารถลงทะเบียนเข้ามาล่วงหน้าได้เลยนะคะเราก็ยินดีพาทุกคนมาดูบรรยากาศจริงนะคะเลือกห้องจริงเนี่ยทุกคนมาจิ้มเลยเอาตรงไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วสำหรับโปรโมชั่นต่างๆก็สามารถทักเข้ามาคุยกันหน้างานได้เลย
ใช่
รอบนี้เราไม่ได้ประกาศโปรอะไรเพราะเนื่องจากบางทีเนี่ยโปรมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะก็แน่นอนว่าถ้ามาหาเรานะคะคุณจะได้โปรที่ดีที่สุดห้องที่สวยที่สุดวิวที่สวยที่สุด
ใช่ค่ะ
แน่นอนนะคะ วันนี้ก็
แล้ว อืม
ขอขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังและเราก็จะพาทุกคนมาบุกไซต์งานกันแบบ เรียลแบบนี้
ใช่
ชอบมากเลยอะ
ใช่สนใจนะคะโทรหาพวกเราได้เลยค่ะพวกเราพามาดูสถานที่จริงอยากได้ห้องไหนอยากได้ขนาดอะไรบอกพวกเรามาแล้วเราจะพามาดูเลยค่ะ
<laughs> ว้าว ไปค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะไว้ติดตามกันใหม่สำหรับไลฟ์หน้า EP หน้าวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย